เป็นช่างตัดผมมานานแล้วหรือยังครับ
ที่นี่ก็ปีกว่าๆแล้วครับผม
ปกติตัดผมนี่วันละกี่ชั่วโมง
8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงครับแต่ก่อน
แล้วรู้จักเก้าอี้ BCL ไหมครับ
เคยเห็นอยู่ในสื่อนะครับผม
แล้วมีโอกาสได้เคยลองใช้บ้างยัง
มีโอกาสใช้อยู่บ้างครับ
ความรู้สึกอะครับที่ใช้ไปแล้วมันช่วยอะไรเราบ้าง
ดีครับผมความรู้สึกดี ได้หย่อนตูดได้หย่อนตูดได้ คลายช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยยืนมาทั้งวันช่วงเย็นได้หย่อนตูดนั่งบ้างหมุน รู้สึกดีครับผมช่วยแบ่งเบา ข้อเท้าข้อเข่าไว้ได้เยอะเลย
มีอะไรแนะนำกับช่างที่ยังไม่เคยใช้ BCL บ้างครับ
ก็อยากให้ลองครับผมถ้าเกิดรักสุขภาพทำอาชีพนี้ช่างตัดผม อยากให้รักสุขภาพผมว่าต้องลองช่วยแบ่งเบาได้ครับ